สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกันพ้อกันอีกคือเก่าครับผม กับทางช่องเพชร หนองด่าน channel นะครับเนาะ กับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผมงวดประจำวันจันทร์ที่3ตุลาคมนะครับเนาะ งวดแรกของเดือนนะครับต้อนรับเดือนใหม่ครับผมสำหรับงวดที่ ผ่านมาเมื่อกี้นี่กะ เพิ่งออกครับผมเพิ่งออกมาเดี๋ยวนี้กะ มาคำนวณ เลยครับผม คำนวณสูตรหนึ่งเนาะครับเนาะเอาก่อนอื่นก็ขอให้ รับชมสถิติงวดที่ผ่านมาก่อนครับผมสำหรับงวดประจำวันศุกร์ที่ 30เนาะครับเนาะ นี่ครับผม ศุกร์ที่30กันยา65เนาะครับเนาะ กับแนวทางหวยลาว งวดสุดท้ายของเดือน เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่30กันยา สำหรับรางวัลที่ออกครับผมมาออกตัวได้แน่ครับผม รางวัลที่ออกนะครับเนาะกับทางหวยลาวเพิ่นนะครับเนาะ277959ครับผมนี่คือรางวัลที่ออกนะครับเนาะ ส่วนทางช่องเพชรหนองด่านเฮากะคำนวณไว้ เป็นคลิปที่ ผ่านมานะครับเนาะคือนี่แหละคลิปที่ออกเนี่ยของเฮาก็มีวิ่งครับผมวิ่งบนล่าง มีเกตนะครับเนาะเลขวิ่งเฮาเขาเลขเกตครับผมวิ่งไว้3ตัว7 5 8ก็คือมีเกตครับผมเพราะเกตนี่เป็นเลขล่างเนาะครับเนาะ7 9นี่ครับผมนี่ถือว่าเลขล่าง ชุด4ตัว สำหรับเลขล่างชุด2ตัวหน้านั้นเฮาบ่มีครับผมบ่ถูกเนาะครับเนาะ แล้วก็ เลขบนก็คือ959ครับผม ของเฮาก็มี95ครับผม นี่ครับ มี95แต่ว่าของเฮาสิมาเขาอยู่ชุดเลขล่างเนาะครับเนาะแต่ว่าไอ้59 95ของเพิ่นออกชุดบนครับผม แล้วชุดบนของเฮากะ บ่มีครับผมมีแค่92กับ63 65เนาะครับเนาะรู้สึกว่าบ่เข้าครับผม กับชุด3ตัวเฮาก็มี952กะบ่เข้าครับผม ก็ยังใกล้เคียงเนาะครับเนาะสำหรับชุด3ตัวตดของเฮาแต่ก็บ่ถูก จริงๆของเฮาก็โดนที่959ก็คือมี95ครับผมนี่คือสถิติที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ งวดประจำวันศุกร์ กันยาเนาะครับเนาะที่คืองวดสุดท้ายของเดือนกันยา อ่ะครับผม บัดนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงงวด ที่เดือนสิมาครับผมต้อนรับเดือนใหม่ครับผมคือเดือนตุลาคมเนาะครับ วันจันทร์ที่ จันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2565 ครับผม กับแนวทางหวยลาวเนาะครับเนาะ สำหรับสมาชิกผู้ที่เขามารับชมกะก็อาจจะมีผู้โชคดีครับผม 3-4 งวดเมื่อนี้เขาเข้าตลอดครับผม เข้าตลอดครับถูกตลอด สำหรับผู้ที่เขามารับชมใหม่ก็สามารถย้อนไป เบิ่งคลิปเก่าได้ครับผมที่ผ่านมาเนาะครับเนาะถูกมาตลอดครับผมถูกมาตลอดเลยเพราะว่าจะเป็นงวด อะไรที่ผ่านมาของ82 83ถูกหมดครับผมเข้า สำหรับเลขใหญ่เฮาเลข แนวทางหวยรัฐบาลก็ เข้ามาเลขวิ่ง7บน7ล่างเลยครับผมแต่ว่านี่ก็คือเฮาเฮ็ดแนวทางหวยลาวนะครับเนาะ แต่แนวทางหวยรัฐบาลกับปล่อยไปแล้วครับผม3คลิป ไปนำไป รับชมกันครับผมว่าไปสีโชคสีหมานนำกันสำหรับผู้ที่เขามารับชมไม่กะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮาครับผม กดลูกกระดิ่งไว้ครับผมจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องนะครับเนาะ และสมาชิกทุกท่านทุกคนที่ติดตามกันมา ตั้งแต่เริ่มทำคลิปขึ้นมาผมก็ขอบคุณในไลน์ครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านก็โชคดีไม่ใช่ โชคหมานนำกันเนาะครับเนาะสำหรับทางช่องเฮาก็นำเสนอ เป็น แค่เพียงแนวทางครับผม แนวทางหวยลาวเนาะครับเนาะแนวทางหวยรัฐบาลเป็นได้แค่เพียงแนวทางครับผม เพราะว่าจะ เข้าบังผิดบังถูกบังผิดบังบางที่ออกชุดบนไปออกล่างบางที่ชุดล่างออกบนบางที่ออกตัวกลับ กะ มีมากตลอดครับผมอ่ะสำหรับผู้สมาชิกผู้ติดตามผู้ชื่นชอบกะซอยกดติดตามไว้ครับผม จะขอบคุณครับผมเป็นพระคุณอย่างสูงครับผม ซอยกดติดตามให้กันนะครับผมกดรูปกระดิ่งไว้เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเนาะ เนี่ย อ่ะสำหรับงวดต่อไปครับผมงวดประจำวันจันทร์ที่3ตุลาคม เลขที่ออกนะอ่ะเขามีตัวใดแน่ครับผม1 2 6 8 4 9นี่คือชุด2ตัวบนเนาะครับเนาะ5 6 5 4 8 8ครับผมสำหรับวันนี้มีเลขเป่าครับผม นำไปพิจารณาเบิ่งครับผมเลขเป่าก็ อันนั่นมาโผล่ที่หนึ่งเนาะครับเนาะมาตามสูตรตามสไตล์ครับผมเพราะทางช่องเฮาก็คำนวณตามสูตรเนาะครับเนาะ จะมีสูตรคำนวณเฉพาะช่องไปช่องมันครับผมแต่ทางช่องเฮาขอสงวนสูตรเนาะครับเนาะ ขอสงวนลิขสิทธิ์ <laughs> สำหรับชุด3ตัวตดครับผม3ตัวตดของเราก็มี3ชุดครับผม มี9 1 6 2 8 5 8 4 5ครับผมนี่คือชุด3ตัวตดนะครับเนาะ อีกหนึ่งช่องทางเลือกครับผมสำหรับ นักแสวงโชคนะครับเนาะสำหรับเซียนหวยน้ำกันครับผม หวังว่าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมจะโชคดีโชคหมานนะครับเนาะถ้าถูกใจตัวเลขตัวใดก็นำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับผม สำหรับชุด2ตัวล่าง นี่คือชุดเลขล่างครับผมบางที่ล่างไปออกบนบางที่บนออกล่างบางที่ออกตัวกลับ ก็มีนะครับเนาะถ้าว่าทางช่องเฮานำเสนอแค่เพียงแนวทางบ่สามารถการันตีได้ว่าตัวใดสิมาชัวร์ครับผม7 2 9 4 3 1 0 2 9 3แล้วก็6 6เลขเป่ามากพี่ก็ครับผมมา สำหรับผู้ที่มักเลขเป่าเข้าตาบ่เฮ้ยจังไดก็นำไปเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์หลายสำนักครับผม เพราะว่าก็หลายช่องอยู่ที่เพิ่นเฮ็ดนี่แม่นปานจับว่างครับผมเดา ใจทั้งกวางฉลากแม่นได้คักกันหลายๆสำนักหลายๆช่องเนาะครับเนาะ ให้สมาชิกนำไปพิจารณา จะไปเปรียบเทียบกันครับผมใกล้ตัวใดหรือมักตัวใดก็นำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับผม แต่มากะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะ ให้มีสติครับผมบ่มันมาเรียนเอา มีหยังกะนำกะนำกะนำกะให้มีสติครับผม เอานิดๆหน่อยๆนะครับเนาะพอทางช่องเฮากะ นำเสนอบางที่เข้าบางที่บ่เข้ากะคือกันครับผม เข้าบางผิดบางก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมสำหรับคลิปหวยนี่ก็อาจจะ บ่ได้ถูกใจคนทุกคนนะครับเนาะบางคนเพิ่นบ่ชอบบ่มักเพิ่นก็ อาจจะเลื่อนผ่านได้ครับผม สำหรับเลขวิ่ง เลขวิ่งของเฮาก็ วิ่งไว้ที่1 6 8ครับผมนำไปประกอบ การเสี่ยงโชคเบิ้งครับผม นี่คือชุดเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ที่นี่การทางจ่องจะวงกลมให้ครับผม คุณชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงเนาะครับเนาะ <laughs> คือเพลงเป็นว่าเนาะครับเนาะ วงมองไหนกัน ความคิดเห็นต่างกะ โอ้เป็นอย่างเนาะครับเนาะทางจ่องไว้ที่ชุด2ตัวบนขอวงไว้ที่เลข12ครับผม 49 แล้วก็ 88นะครับเนาะนี่คือชุด 2 ตัวบน สำหรับผู้เห็นต่างกะ นอกกรอบก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผม เพราะอันนี้ก็คือกินแค่ แนวทางของทั้งช่องเฮาทางช่องเฮามักจังสี่บางที่กับ ออกตัวอยู่นอกกรอบก็มีครับผมบางที่ออกตัวในกรอบอ่ะสำหรับชุด3ตัวของเฮาก็มี ตัวนี้ครับผม845อ่ะนำไปพิจารณากันครับผม สำหรับชุด2ตัวล่างของเราก็ขอวงไว้ที่72แล้วก็ เลขเป่า66แล้วก็ขอเป็น20นะครับเนาะ20มักจังไดก็นำไปพิจารณาครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีโชคมาน้ำกันครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวงวดประจำวันจันทร์ที่3ตุลาคม 2565ครับผมสำหรับชุด2ตัวบน3ตัวต๊ด2ตัวล่างแล้วก็เลขวิ่งนะครับเนาะ ทั้งหมดนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้งวดนี้ งวดประจำวันจันทร์ที่3นี่ก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมโชคดีโชคมันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลากันไปได้เวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้างวดหน้าครับผม โชคดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ